มีใครพยายามหยุดคุณจากการขึ้นจากน้อยไปมากไหม สภาอาร์เจเรียนมิติที่เก้า โดยแดเนียลสครันตัน ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์เจเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราได้ติดตามความคืบหน้าของคุณบนโลกนี้เหมือนเช่นเคย และเราต้องการให้คุณรู้ว่าพวกคุณมีความก้าวหน้ามากพอที่จะสร้างความแตกต่างในโลกนี้ เมื่อคุณคิดถึงทุกสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงในโลกของคุณ คุณอาจรู้สึกหนักใจได้ง่ายแม้ว่าคุณจะคิดถึงแต่การเปลี่ยนแปลงที่ต้องทำในบ้านของคุณเองหรือในจิตใจของคุณเองก็ตาม ดังนั้นเราจึงอยากให้คุณรับรู้ว่าแต่ละช่วงเวลานั้นทรงพลังเพียงใด จำไว้ว่าคุณมีพลังทั้งหมดอยู่ในตัว และจำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลกข้างนอกนั่น เพราะโลกภายนอกนั้นก็แสดงให้เห็นถึงจิตสำนึกของคุณอยู่แล้ว แล้วคุณจะเปลี่ยนอะไรได้บ้าง คุณมีสิทธิ์เข้าถึงอะไร คุณสามารถเข้าถึงทุกช่วงเวลาที่คุณอยู่ที่นั่นได้โลกในช่วงชีวิตนี้ และสิ่งที่คุณทำกับโลกจะกำหนดทุกสิ่ง มันไม่เพียงแต่กำหนดสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในปากคอเล็กๆของคุณเท่านั้นเป็นตัวกำหนดว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างนอกนั้นและในโครงการใหญ่ๆของสิ่งต่างๆนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณจึงถูกนำทางกลับมาภายในตัวคุณและสู่ช่วงเวลาปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอ เป็นเพราะสิ่งมีชีวิตและส่วนรวมเช่นเรารู้ว่านั่นคือที่ที่พลังทั้งหมดของคุณซ่อนอยู่ แน่นอนว่าคุณมีพลังในการเคลื่อนย้ายสิ่งของต่างๆไปยังโลกภายนอกได้คุณมีอำนาจที่จะให้คนมาลงนามในคำร้องได้คุณมีพลังที่จะเป็นนักพูดที่ยอดเยี่ยม นักพูดที่ยอดเยี่ยมและโน้มน้าวผู้คนว่าวิธีคิดของคุณเป็นวิธีที่ถูกต้อง และคุณสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่สามารถทำได้ผ่านการกระทำหรือคำพูดเหล่านั้น แต่เปลี่ยนสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณ และเปลี่ยนทุกอย่างในคราวเดียว รวมถึงอนาคตแต่ปัจจุบันขณะนั้นให้แน่นอนแล้วดูว่าคุณมีพลังแค่ไหน เพราะคุณมีพลังไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ความสงสัยเพียงอย่างเดียวที่มีอยู่ในตัวคุณ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจากจุดที่เรานั่งอยู่นั้น คุณเป็นผู้สร้างที่ทรงพลังผู้ที่อยู่ที่นั่นมอบประสบการณ์ที่แน่นอนให้กับตัวเองที่คุณรู้ว่าสมบูรณ์แบบ เพื่อทำให้คุณเติบโตและนำคุณไปสู่อีกระดับของจิตสำนึก คุณพร้อมแล้วคุณมีทุกสิ่งที่คุณต้องการในตัวคุณ และไม่มีใครและไม่มีอะไรภายนอกที่จะขัดขวางคุณจากการคิดครั้งต่อไปและทำให้มันเป็นบวก ทำให้มันเป็นสิ่งที่ยืนยันชีวิตได้ ไม่มีใครและไม่มีอะไรข้างนอกนั้นไม่ว่าพวกเขาจะมีเทคโนโลยีมากแค่ไหนก็ตามที่จะรับผิดชอบต่อความรู้สึกของคุณ คุณเป็นเช่นนั้นและยิ่งคุณเข้าใจสิ่งนั้นและรู้อย่างถ่องแท้ได้เร็วเท่าไหร่ คุณก็จะก้าวไปข้างหน้าและเข้าสู่ชีวิตที่คุณต้องการได้เร็วเท่านั้น ไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้คุณได้รับโอกาสนั้น คุณเพียงแค่ต้องใช้โอกาสที่อยู่ตรงหน้าคุณ หรืออีกนัยหนึ่งคือโอกาสที่อยู่ในตัวคุณ คุณมีสิ่งที่จะค้นหาภายในและค้นหาสิ่งที่คุณกำลังมองหา คุณมีสิ่งที่จะต้องใช้ในการเลือกจุดสนใจ เพื่อเลือกความเป็นจริงเพื่อเลือกอนาคตของคุณ และใครก็ตามที่บอกคุณว่า พวกเขาจะไม่ยอมให้คุณประสบความสำเร็จหรือขึ้นไป กำลังซื้อแบบจำลองเหยื่อ ผู้กระทำความผิดที่คุณตั้งใจจะสำเร็จการศึกษาในตอนนี้ ดังนั้นแม้ว่าการติดตามผู้ที่จะบอกคุณอย่างชัดเจนว่า พวกเขาเป็นใครและ พวกเขากำลังทำอะไรอยู่และ พวกเขาพยายามหยุดยั้งการตื่นรู้อย่างไร ก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับใครเลยและยิ่งคุณตระหนักได้เร็วเท่าไหร่ คุณจะเล็งเลนเข้าไปเร็วขึ้นเท่านั้น และคุณก็จะสามารถเข้าถึงความสูงที่คุณเอื้อมมาตลอดชีวิตได้ มันง่ายมากและเราสามารถทำให้มันซับซ้อนสำหรับคุณ แต่เราจะไม่ทำเพราะนั่นไม่ใช่วิธีของเรา เราคือสภาอาร์เจเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ